เราจะพาทุกคนมารู้จัก ห้า ผู้หล่อในละครคืนนับดาว พร้อมแจกวาร์ป เรียกว่าเป็นหนึ่งซีรีส์แรงที่ต้องบอกเลยว่าคอซีรีส์แนว rom-com หลายคนจะต้อง in love กันอย่างแน่นอน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาส่องผู้หล่อสุดปังในซีรีส์เรื่องคืนนับดาวกันในรวม หก ผู้หล่อในคืนนับดาว มาดูกันว่านักแสดงแต่ละคนนั้นจะมีใครบ้าง บุคลิกนิสัยความน่ารัก รวมถึงในเรื่องนั้นรับบทเป็นใคร หากพร้อมแล้วนั้นก็อย่ารอช้ารีบตามกันมาดูเลย หนุ่มคนแรกจากคืนนับดาวนั่นก็คือหนุ่มไบร์ทวชิราวิช ชีวอารี พระเอกของเรื่องนี้นั่นเองล่ะค่ะ โดยหนุ่มไบร์ทเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี มีเชื้อสายไทย จีน และอเมริกัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดนครปฐม ในด้านของอุปนิสัยและคาแรคเตอร์ของหนุ่มไบร์ท ภายนอกของหนุ่มไบร์ทจะเป็นคนดูนิ่งๆ ดูขรึม แต่จริงๆแล้วหนุ่มไบร์ทเป็นคนทาเรนต์มาก มีมุมน่ารัก เป็นคนอารมณ์ดี เฮฮาสุดอะไรสุด friendly ทำงานเก่ง จริงจังในการทำงาน เป็น Family Man มาก หากมีเวลาว่างจากการทำงานก็จะใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวอยู่เสมอ เส้นทางการเข้าสู่วงการของหนุ่มไบร์ทวชิราวิช หนุ่มไบร์ทได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพิธีกรรุ่นที่ หก ตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรายการดังอย่าง สตรอเบอรี่คัพเค้กทางช่อง สาม และก็เริ่มมีผลงานการเป็นพิธีกร แสดง เดินแบบ ทำให้เพื่อนๆหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาของหนุ่มไบร์ทไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะ จากนั้นต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ทำการเซ็นสัญญากับทาง จี เอ็ม เอ็ม และหนุ่มไบร์ทมีชื่อเสียง และหลายคนรู้จักเขาในบทบาทของสารวัตร ในซีรีส์แนว boy love เรื่อง เพราะเราคู่กัน Together The Series ผลงานที่ห้ามพลาดของหนุ่มไบร์ทวชิราวิช ซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together The Series เป็นเรื่องราวของไทป์ และตอนพิเศษเพราะเรายังคู่กัน ด้วยความปังของซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เกิดเป็นภาพยนตร์ภาคต่อ ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าเพราะเราคู่กัน The Movie และล่าสุดในซีรีส์เรื่องคืนนับดาวหนุ่มไบร์ทรับบทเป็นคิมหัน สามารถติดตาม ไอ จี ของหนุ่มไบร์ทได้ที่ ผู้หล่อคนต่อมาในซีรีส์คืนนับดาวนั่นก็คือ ปาแปงพรหมพิริยะทองพุทธรักษ์ หนุ่มหล่อมาดละมุนคนนั้นนั่นเอง โดยปาแปงเกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดค่าย จี เอ็ม เอ็ม เส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงของปาแปงพรหมพิริยะ หนุ่มปาแปงนั้นได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก จากการประกวด Dutchy Boy and Girl และได้เซ็นสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี และมีผลงานการแสดงตามมาอีกมากมายหลายเรื่อง ซึ่งผลงานสร้างชื่อของเขาก็คือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ละครเรื่องสารวัตรแม่ลูกอ่อน ในบทบาทของร้อยตำรวจเอกก่อเกียรติ หรือผู้กองก่อเกียรติ ซึ่งจากบทบาทนี้เองทำให้หนุ่มป๋าแปงมีแฟนคลับตามมาอย่างมากมาย ผลงานที่ห้ามพลาดของป๋าแปงพรหมพิริยะ พิษรักรอยอดีต ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หนุ่มป๋าแปงแสดงเป็นร้อยตำรวจเอกอินทุพันธ์ ผู้กองอิน เป็นตำรวจน้ำดีที่รักในความยุติธรรม ชอบคนถูกต้อง ใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ในซีรีส์เรื่องคืนนับดาว หนุ่มป๋าแปงรับบทเป็นสายหมอก ซึ่งเป็นพี่ชายของนับดาว สามารถติดตามไอจีของหนุ่มป๋าแปงได้ที่ หนุ่มหล่อคนต่อมาจากซีรีส์เรื่องคืนนับดาวเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากหนุ่มเฟยภัทรเอกแสงกุล หนุ่มเฟยเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร หนุ่มเฟยนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงโดยคำชวนของเอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์ จากจุดตรงนี้เองทำให้หนุ่มเฟยได้มีโอกาสเข้ามาแคสติ้งงาน และมีผลงานการแสดงเรื่องแรกนั่นก็คือซีรีส์เรื่องซีรีส์ จี พี เอ สถาบันพันแสบ และในบทบาทที่เรียกว่าโดดเด่นจนทำให้ใครหลายคนรู้จักกับหนุ่มเฟยนั่นก็คือ บทบาทของเคนในปริศนาอาฆาต และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นก็เรียกว่าเป็นปีทองของหนุ่มเฟยจริงๆ เพราะมีซีรีส์ออกมาแบบปังๆถึง สาม เรื่องให้แฟนๆได้ติดตามกัน นั่นก็คือ Love Song Love Series ตอนสุขาอยู่หนใด Club Friday To Be Continued ตอนเธอเปลี่ยนไป และ โอเมกาทีฟ รักออกแบบไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อที่มีการพัฒนาที่เห็นได้ชัดเจนและก้าวกระโดดสุดๆ ผลงานที่ห้ามพลาดของเฟยภัทร The Player รักเป็นเล่นตาย หนุ่มเฟยแสดงเป็นพีท โดยเป็นคาแรคเตอร์ของหนุ่มหล่อนักการเมืองที่มีพร้อมทุกอย่างทั้งเงินทองอำนาจ ในซีรีส์เรื่องคืนนับดาว หนุ่มเฟยรับบทเป็นมินจุน ซึ่งเขาเป็นทั้งพิธีกรและเจ้าของรายการที่นับดาวเป็นพิธีกรอยู่ มินจุนเป็นคนที่มีบุคลิกและคาแรคเตอร์ที่มีความโหด วางอำนาจ คิดว่าตัวเองเป็นบอสใหญ่จะทำอะไรก็ได้ จึงไม่แคร์ใครทั้งนั้น สามารถติดตามไอจีหนุ่มเฟยได้ที่ หนุ่มคนต่อมาเป็นพระเอกรองแสนดีในเรื่องคืนนับดาว นั่นก็คือหนุ่มออฟจุมพลอดุลกิติพร โดยหนุ่มออฟเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดค่าย จี เอ็ม เอ็ม เส้นทางการเข้าสู่วงการของหนุ่มออฟจุมพล หนุ่มออฟได้เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการเป็นพิธีกรรายการไฟลิฟเฟส ทางช่องแบงค์ชาแนล และต่อมาด้วยหน้าตาที่หล่อและโดดเด่นของหนุ่มออฟ ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้แสดงซีรีส์หลายเรื่อง และมาโด่งดังแบบสุดปัง จากซีรีส์วาย เรื่องรุ่นพี่ Secret Love ตอนปะปีฮันนี่ ของทาง จี เอ็ม เอ็ม และในบทบาทของปิ๊ก ซึ่งจากจุดเริ่มต้นนี้เอง ทำให้หนุ่มออฟมีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศ หลังจากนั้นก็มีผลงานเด่นตามออกมาอีกหลายเรื่อง อาทิเช่นโซตัสเดอะซีรีส์ พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง วูฟเกมล่าเธอ และ The Only of Love ทฤษฎีจีบเธอ ล่าสุดมีผลงานละคร คืนนับดาว รับบทเป็นแทนคุณ สามารถติดตาม ไอ จี หนุ่มออฟได้ที่ หนุ่มหล่อคนสุดท้ายก็คือ เฟิร์สคณพันธ์ ปุ้ยตระกูล เฟิร์สเกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร เส้นทางการเข้าสู่วงการเฟิร์สคณพันธ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หนุ่มเฟิร์สได้เข้าร่วมการประกวด Cool Man Good Man ซึ่งเจ้าตัวก็ได้หนึ่งในสี่คนสุดท้าย และได้ร่วมถ่ายแบบให้กับนิตยสารคาส และมีผลงานการแสดงเรื่องแรก เป็นการแสดงโฆษณาสั้นแนววายของแบรนด์คา นั่นคือ คาลิฟแคร์ และคา ยู วี Production Baby Fake ซึ่งผลงานที่ทำให้ใครหลายคนรู้จักหนุ่มเฟิร์สเลยก็คือ ซีรีส์เรื่อง Work Up ชะนี The Series จากทาง จี เอ็ม เอ็ม ผลงานที่ห้ามพลาดของหนุ่มเฟิร์สคณพันธ์ ผลงานการแสดงของหนุ่มเฟิร์สก็คือ ซีรีส์เรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผม รับบทเป็นหยก ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่รักในความยุติธรรม และเกลียดการกดขี่มากที่สุด เขาดิ้นรนและพยายามเพื่อให้คนพิการมีที่ยืน ซึ่งเป็นหนึ่งบทบาทที่ส่วนตัวเราว่าท้าทายมากๆ ในซีรีส์เรื่องคืนนับดาว หนุ่มเฟิร์สรับบทเป็นปอย ซึ่งเป็นเพื่อนอุดมการณ์ของคิมหัน ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ที่น่ารักกับเพื่อน ที่คอยซัพพอร์ตคิมหันอยู่เสมอ สามารถติดตาม ไอ จี หนุ่มเฟิร์สได้ที่